สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพง สู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องเนาะ สวัสดียามค่ำคืนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พาออกหาอยู่หากินได้พี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดพี่น้องเนาะ อุ้ย ปลาโต กบสองโตพี่น้องเอ้ย ติดพร้อมกันเลย มันมาลักกินปลาขอนน้ำไหลนี่ตัวนี้ โอ้ มีกบเลยพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดปลาพี่น้องเอ้ย โอ้ หลังแรกคือแหกมันแล้วแท้นี่ ปลายังไง คือนุ่มๆ แล้วแท้ โอ้ ปลาดุก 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 เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ <laughs> อันเด้ มันบ่ได้พี่น้องเอ้ย มึง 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 นี่ ตั้งกล้องกันพี่น้องเนาะ เบิ่ง เบิ่งกัน นี่ หมานบ่พี่น้อง หมานบ่ ปลาดุกอุ้ย หลังแรกแหกหมานเลย เอาใส่ของโลดพี่น้องเนาะ บ่หลายใหญ่ห่าง เอาแบบบ่หักเงี่ยงเลยพี่น้องเอ้ย หนึ่งแต้มพี่น้องเอ้ย หมาน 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 เหยื่อเฮาไส้เดือนพี่น้องเอ้ย เนี่ย ไส้เดือนหรือว่าขี้กระเดือนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ฟอกจบเลยฮะ ไส้เดือนใส่พี่น้องเอ้ย เนี่ย เฮาบ่ได้ใส่เบิดโต เด็ดใส่หน่อยหนึ่ง โอ้ หลังแรกแหกหมานเลยพี่น้องเอ้ย ใส่อีกก่อน นี่ ใส่เบ็ดปลาดุกพี่น้องเอ้ย น่วมน่วมน่วมเลย ไปพี่น้อง ยามอีก หลังที่สองเป็นยังไง เงียบใช่ไหมบ่ เห็นแต่กบเต้นใช้ไฟไหวไปเมื่อกี้นี่ โอ้ เงียบพี่น้องเอ้ย หลอนจ้ำ อุ้ย โดนอีกแล้วพี่น้อง โดนอีกแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ ของกกเขาอยู่ มึง ปลดเอาก่อนพี่น้องเอ้ย ปลดเอาก่อน หยักหยักเลย ปลดเอาปลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย คือของแท้ โอ้ หลุดชะเนาะ พี่น้องเอ้ย หลุดชะเนาะ จะเห็นหรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แต้มที่สองพี่น้องเอ้ย มันแล้วมันแล้ว มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่มีหมู่ แต่เก่ายังว่าไปกับน้องโตโน่ แต้มที่สอง เสียบเหยื่อใส่เดือนพี่น้องเอ้ย ตัวใดดิ น้องโตโน่เมื่ออยู่หันสีเขียวเราบ่มีหมู่พี่น้องเนาะ ลุยเดียว มาไปซะก่อนพี่น้องเอ้ย แป๊บนึง โอ้มันนะตัวนี้มันก็ยามเบ็ด 3-4 หลัง ได้สองแต้มแล้วไปยามไปอีกพี่น้องเอ้ย เสียงไรหลังนี่ คือเสียงดิ้นบลึมบลึมนี่ ปลาถึกเบ็ดหรือเบ็ดถึกปลา นี่จังใด โอ้โดนเลยพี่น้องโดนเลยปลาดุกน้อย มึง ปลาดุกน้อยปลาดุกน้อย นี่เห็นบ่ สิบุ แต่สิรุดแท้นี่ ของหยาพี่น้องเอ้ย บ่ใหญ่บ่ใหญ่ โอ้กระปูหนีบ บาดเบิดพี่น้องเอ้ย ปูหนีบ ตัวน้อยเท่าได้แห้งกับมันหนีบ บาดเบิดเลยกรึบ แต้มที่สาม โอ้โหหมดคัน พี่น้อง หมดคันครบ นั่งพอดีเหมาะเลยแท้นี่ ถือกับคุยหมดคันเลย เอา แต้มที่สามพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันสีเงาพี่น้องเนาะพักกล้องไว้ก่อน โดดอีกเลยได้พี่น้องเลย มันกระปูแก่ไปแล้วบ่นะ โอ้มายามดึกพี่น้องเอ้ย เมนเลย กระปูแก่ไปแล้วโอ้ยผู้ ไว้ขนาดกระปูนะ โอ้ย ปลาดุก นี่พี่น้องเอ้ยถือเลียนลังเลย มันแล้วมันแล้ว มาแล้วมาแล้วโอ้ยกระปูเห็ดพี่น้องเอ้ย หางขาดเลย แน่นอนขนาด นี่ได้อันนี้ หักเอียงกันพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะกระปูนี่ ไว้อยู่ว่าพี่น้องเอ้ย เอาไปมายามเด็กแน่ตอนนี้2 ทุ่มเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นอยู่นะพี่น้องเนาะ อึ๊บเข้าของก่อนตัวนี้ นี่เสียบใส่เดือนพี่น้องนี่ ให้เบิ่งคัก เขาเสียบบ่เสียบเบิดตูเด้พี่น้องเนี่ย เสียบแล้วก็เด็ดออก ไว้หลังหนาอีก นี่เอาซ้ำนี้ ใส่เบ็ดก่อน โอ้ยกระปูคือไว้ว่าใช่ปะ แน่นอนจริงๆนะปูนี่ ไปพี่น้อง ไปหลังต่อไป เดี๋ยวไปขึ้นนมๆอยู่พี่น้องเอ้ย โดนบ่โดนบ่ ตีนมๆอยู่นี่ ปลายังพี่น้อง โอ้สูสูสู สูสูสู ปลาดุกอีกแล้วพี่น้องหมานปลาดุกอีกแล้วหมานปลาดุกอีกแล้ว โอ้คันพี่น้องเอ้ย คันกัด แดงไฟกัด เอาแบบงานด่วนเลยพี่น้องเอ้ย แต่ไม่ต้องหักเงียงรถ ใส่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงเขียดจะหน้าห้องไปนำ อีกแอกอีกแอกอีกแอกอยู่ มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวใส่ก่อนเด้อพี่น้องใส่เบ็ดก่อน เขาใส่ก็ใส่สีดำๆแน่พี่น้องเนาะ พอปลาดุกมันไปต่ำ นี่ เห็นบ่ไปเราไปเบิ่งอีกหลังนะ เป็นยังไง มันแล้วมันแล้ว บุกเดียวพี่น้องเนาะมาคนเดียวมันนี่ ยังไงหลังนี่ อยู่ใส่ละ หลุดบ่หรือหลอนหลอนซ้ำ โดนอีกแล้วพี่น้องโดนอีกแล้ว คือบ่ได้ยินซ้ำนะกระปูกัดเรียบร้อยแล้วจ้ะ โอ้โห โดนอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่ โอ้ยเลือดอาบเลยตัวนี้ เลือดห้อยๆพี่น้องเลย โอ้ยเอาขึ้นเตน้ำเพราะว่าเลือดออก โอ้ย ก็อันนี้ไปซะเนาะ กรึบ นี่ หันแก้วพี่น้อง กรึบ เอาแบบบ่ฮักเงียงคือเก่า เจ็บจัดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ใส่ก่อนเด้อ แป๊บนึงพี่น้องเอ้ย เห็นติ่งงุบงุบพี่น้องเอ้ยนึกว่าอีหยัง มาแล้วเป็นเต่าสามสัน นี่ตัวน้อยพี่น้องนี่ตัวน้อย นี่เห็นบ่ เอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เต่าพี่น้องเอ้ยพูดตัวใหญ่พูดสองผัวเมียสงสัย <laughs> อันนี้ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เต่าสามสัน เออ <laughs> โอ้จะไปกี่เท่า ไปได้แล้วตัวนี้ เบิ่งบ่เอาดอกอันนี้ เออ นี่พี่น้อง เต่างอยเต่าเต่าเต่างอย เพิ่นบอกเลขบ่จัก พญาเต่างอย เอาเบิ่งบ่เอาดอก อยากเบิ่งซื่อๆเบิ่งลูกเบิ่ง มาให้จับก่อน บ่เอาดอกบ่เอาดอกบ่เอาไปใช้ดอก โอ้เอามือปัดออกอีกเด้ เออบ่เอาไปใช้ดอกแน่ อยากเบิ่งซื่อๆนี่ <laughs> ใช้แล้วตัวนี้เอาขึ้นมาเฮี้ยงกันดู เจอเต่างอยพี่น้องเอ้ย สองตัวเลยพูน เบย เอาบ่เอาดอกพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนเคยกินได้พี่น้องเนี่ย โอ้หายากได้พี่น้องในบ้านเฮาหายากแล้วเต่าเนี่ย เต่างอยเนี่ย ตัวใหญ่กับตัวน้อยพ่อเป็นคู่เลย หายากแล้วบ้านเฮานะอึดแล้วบางคนเขาเจ้าก็กินเอาไปแกงไปออม แตงน้อยถ้าพ่อเคยแกงชูกินอยู่พี่น้องแซ่บเด้ มาเพิ่นลงบนเก่าเพิ่นนี่แหละอึ๊บ เฮาบ่เอาดอก เอาไปหากินตามทางของเจ้าเด้อ ลบหลีกให้ดีเด้ออย่าเขาเจ้าเห็น ผู้อื่นเขาเจ้าไปแกงเขาเด้อเนี่ย คอยบ่เอาไป ลบหลีกให้ดี ไปพี่น้องไปหายามเบ็ดเฮา นั่งเบ็ดอยู่ หาหกเจ็ดลัง ผู้บางคนกับเขาเจ้าเอาไปขายพี่น้องเนาะ มีผู้ซื้อคือกัน ไฟผีอายตัวโน่บ่นะ เห็นมามับมามับอยู่ ใช้เบ็ดปลาใช้เบ็ดปลา เออพอได้เก็บอยู่ โดนอีกแล้วพี่น้องปลาดุกปลาดุก กิลืออยู่เนี่ย ดึงเข้าป่าเลยเนี่ย อึ๊บโอ้ตัวสีดำเลยตัวนี้ ตัวสีดำตัวสีดำ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นะโอ้ยใครแต่เขาของ หลุดพอดี เกือบ บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย เกือบมันเหยียบร้อย ใกล้ยังมัดได้แล้วพี่น้องเนาะรอบแรก ทำรอบแรก มา ใส่ซะก่อน โอ้จนยุ่งหมด ฮะรอรุ่นอีกพี่น้องเนาะ รอบสองพี่น้องเนาะยามรอบสอง คืออยากมัวกล่องก็ได้ เห็นถือยอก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 ก็เลยถ่ายพี่น้องที่แรกว่าบ่อยากถ่ายเลย รอบที่สอง เห็นโดนพี่น้องจากป่าเนี่ยแห้งขนาดได้ดินตึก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 เลย ปลาเข่าจนสิมุน ปลาโคที่พี่น้องเอ้ยเนี่ย ใช่ดิของไปทางไหน คอปลาคอ กำลังดื้อใช่ไหมพี่น้องเอ้ยรุ่นนี้ กำลังดื้อเลยเนี่ย อึ๊บเบิ่งมา เห็นกระคักก่อน กำลังดื้อกำลังดื้อเบิ่ง เดี๋ยวเหงื่อหาย ที่กระเดียนก็อึดอึดพี่น้องเอ้ยเนี่ย เห็นบ่ พี่น้อง ปลาคอน้อย โอ้ อยากหลุดง่ายแท้ปลาคอน้อย ปุ่งใช้เลย กระเดือนก็ได้ แห้งกระอึดกระยากเนี่ยแทบสิบ่พอพี่น้องเลย ถ้ามารอบสามเนี่ยบ่พอดอกขี่กระเดือนนะ รอบที่สองพี่น้องก็ได้แต้มหนึ่ง ปลาคอน้อย มึง ไปก่อน ไปรุ่นย้ำเศร้า ไป ถือแล้วพี่น้องถือแล้วปลาดุกปลาดุกตัวนี้ ของพวกเขาคน ปวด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  เดี๋ยวปลดเอาก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันจะไป มันจะไปก่อน ใช่ โอ้ เดี๋ยวไล่หอบทีนี้ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยหลุดไปทางเบ็ดซะเนาะ เกือบไปทางเบ็ดพี่น้องเอ๋ย เอ้ามาแล้วพี่น้องเอ๋ยรอบที่สอง ปลาคอหนึ่ง ปลาดุก หนึ่ง ปลาลายอยู่ด้วยพี่น้องปีนี้ พังเสียงมันดิ้นตุบเตียมตุบเตียมเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยปีนี้ปลานะ เสียแต่มันพ้นจากถิ่มช่วง เหงื่อก็สิเบิดแล้ว เดี๋ยวเหงื่อบ่พอ10 ตัวทำนะ ใส่ไปรุ่นน้ำเศร้าอีกพี่น้องเนาะ ใส่ไปรุ่นน้ำเศร้าอีกหลังได้บ่คักเขาหืบไปน้ำเดี๋ยวน้อย ใส่บอลคักๆ แถมแถม นอนเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมาขอกหมูเลย มาเสกเปิงผลงานก่อน เนี่ย รอบสองได้ปลา ข้อตัวหนึ่ง แล้วก็เอาเบ็ดคิดเอาตัวหนึ่งพี่น้องเนาะปลาข้อได้เป็นสองตัวแล้วก็ ปลาดุกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งหมดเข้าไปเบิ่งน้ำกัน นี่พี่น้องเอ้ย พอได้แกะอยู่เนาะ มาเทลง ถังมันก่อน ปลาขาวก็ได้เลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย จักโตแล้วปลาดุกนะมึงก็เด้อ สอง สี่ หก สอง สี่ สอง สี่ ปลาดุกแปดโตพี่น้องเอ้ย ปลาค่อสอง ซ้ำกันเลยปลาค่อก็ได้นี่ เอาเบ็ดคิดเอาตัวหนึ่ง ถืกเบ็ดตัวหนึ่ง จักตัวใดเป็นตัวใดเลย ปลาขาวได้สอง กับปลาเข็งก็ได้สอง พอได้ปนอยู่พี่น้องเนาะ นี่ หมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่มื้อนี้ เดี๋ยวรอลุ้นยามเช้าพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราสิถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกยามเช้า ถ้าไปรอลุ้นรอชมนำกันพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย คลิปกลางค่ำกลางคืน เดิกเลยได้ตอนนี้ 4 ทุ่มกว่าเลยพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกคนในไลน์เด้อพี่น้อง ป้องปายสุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ ถูกใจอย่าลืมกดแชร์พี่น้องเนาะ ถ้ามักคลิปแบบนี้ก็ได้ เฮาก็สิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเนาะ คลิปหาอยู่หากิน ใส่เบ็ด ยามเบ็ด พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้สำบายดี